กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่เกม Battle Prime เป็นเกมแนวยิงปืน fps ออนไลน์ครับ ไปเล่นกันเลยครับไป ไปออกรบดีกว่า ไป เปลี่ยนเป็น เอฟ พี พี ไปเลยศัตรูอยู่ไหนกันหมดอ้าอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งอ้าอะไรผ่านไปวะ ยังไม่ทำหาอะไรเลย เอาตัวนี้ไปดีกว่า เฮ้ย อยู่ไหนกันครับ อยู่ไหนกันครับ ครับ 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 เดินผ่านตรงนี้ก็โอ้ย มันมาอีกแล้ว ปุ๊บ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย เฮ้ย เก่งจังวะ มาแล้วจ้า มา มา เอ้า ตายแล้ว ไปฝั่งนู้นบ้างเฮ้ยเฮ้ย เราโดนยิง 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 ยิงมัน ยิงมัน ช่วยเหลือ เฮ้ย ยิงตรงกันตรงนี้แน่ดูเดือดมากเลยตรงนี้ ยังไง ยังไง ขนาดศัตรูอยู่ตรงหน้า เราก็ยิงแทบไม่โดน เออ เฮ้ยเฮ้ยศัตรูมัน โอ้ขนาดศัตรูอยู่หน้านะ มา มาไปไหนกันหมด ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน เฮ้ย เรียบร้อย จบเลย ฮ่า มาแล้วครับ มา มา เฮ้ย โดนยิงแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เป็นอะไรครับพี่สไนแน่ๆเลย เราก็ไปทางนั้น เอา พี่ไปไหนวะ อ๋อ พี่อยู่นี่ พี่มองไม่เห็นผม ผมเก็บเรียบร้อยแล้วจ้า เดินลงล่างเลย เอ้ย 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 โอ้ย สปีด skill เราก็มี skill น้ำแข็งก่อนน้ำแข็ง ไป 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 ไม่นะ ฝ่ายสีแดงชนะ ไปตาต่อไปกันเลยดีกว่าใช้แต่ sniper ใช้ยังไงวะเนี่ย ปั้ง ไม่โดนเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเรายิงเล่นอ่ะอ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อมาดิครับมามา มา มามา มา มา เพื่อจัดการให้เราแล้ว อยู่บนรถมันรู้สึกอันตรายวะ ขึ้นไปตามเพื่อนดีกว่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว ตัวมันมาเลยเอาเพื่อนเรา เฮ้ย อ้าวศัตรู ตุ้ม มาทำไมวะ เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดอ่ะศัตรูศัตรู เฮ้ย ออกมาดิเดี๋ยวตายวะ ปัง เฮ้ย ยังโหดเลย อยู่ไหนอีกวะ มันกำลังวิ่งมา วิ่งมา วิ่งมาหลบดิอย่างนี้หลบดิ หลบดิ ปึ๊บ ปุ้ง เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราก็เรียบร้อยเหมือนกัน <laughs> อ่ะโอ้ย โอ้ยไปตามตามกันเลย ใส่เกาะอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ ชิบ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  ตึ๊บ ไหนวะ ชิบชิบโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ชิบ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  ปุ้ง เอ้ย มาดิครับ มาดิครับ ปุ้ง ไหนไหนอันนี้อันนี้ปุ้ง ไม่ทันเลย อาจจะเดินไป ไม่ต้องอะไรมาก เฮ้ย ได้ได้ได้มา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  อยู่ไหนครับอยู่ไหนไหนไหน มาอุ้ย เฮ้ยโดนยิงจากนี่ ยิงแม่ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย รีบเลย มาที่เดิมด้วยที่เดิมที่เดิมไม่ต้องไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเปลี่ยน โป้งโดนหัวแลกคนละนัดแลกคนละนัด แต่ฝั่งเขาเขาชนะเหมือนเดิมนี่หว่าเฮ้ย จะได้ไง เฮ้ยไปตาหนึ่งกัน ในด่านท่าเรือแห่งนี้ เอาตัวไหนไปดีวะตัวนี้กัดปืนกล กลทุกนัด หนึ่งร้อยนัดเทพตลอดไม่แต่มันมามันมาสามตัวเลยเฮ้ยโอ้โหยโอ้ย มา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 โดนหนึ่งครับโดนหนึ่งครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยจากการเรียบร้อยครับ ต่อไปอัน <laughs> ทำไมกันทำไมเราไม่ได้อันที่สองอะ ตัวที่สองเราไม่ได้เลยเราตายอีกอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะไปไหนกันจะไปไหนอะจะไปไหนอะเอ้ยเออ โอ้ยเราก็โดนเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยหนู หนูพี่อยากยิงมากอะโอ้โหปืนปืนอย่างดีเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมโหดจังอ่ะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลยโดนโดนเราเนี่ยโดน โดนไปแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนกันครับ เฮ้ย มา เรียบร้อยแตะหนึ่งครับแตะหนึ่งครับแตะหนึ่ง แตะหนึ่งเสร็จใช่ปะ ไปคิวไปคิว double kill เอ้ยมันต้องมาฝั่งนี้มันต้องมาฝั่งนี้เออ <laughs> เราก็ไม่รอดอยู่ดีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย มาเลยครับ เราเนี่ยตายรัวๆเลยเฮ้ย เฮ้ยมา อืมอืมสาดให้เละสาดให้เละเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบตั้งหลักก่อน สาดให้เละ สาดให้เละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สาดให้เละสาดให้เละโอ้ยสุดยอด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายเมื่อกี้ สาดให้เละสาดให้เละโอ้ย แม่อมตะเฉยๆเลยเออ สาดให้เละอุ้ยมือพี่ลั่นไปอีกแล้วอ่ะเฮ้ย ปัง เฮ้ย ทำไมผมโหดขนาดนี้ เฮ้ย เฮ้ย สองคิวเลย สองคิว มาไหมเขาเรียบร้อย จบแล้วตำนานเรา ตำนานเราก็ไม่สู้ถอยเว้ย ค่อยๆ ยิง เรียบร้อย โดนอีก โดน โดน เฮ้ย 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 เออ เออ เฮ้ย โดนไปดี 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 ค่อยๆขยับนิดหน่อย ค่อยๆ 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 ยิง ยิง ไม่โดนเลย โอ้ย เขายิงโดนเราเนี่ย เราไม่ยอม อย่า อุ้ย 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 เฮ้ย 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 แค่แค่ขยับ แต่เกมนี้มันนับเป็นแต้มดีกว่า เราก็ฝากเราก็แพ้ดีกว่า ลืมดูแต้มเลย แพ้อีกแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายจ้า โชคดีครับ ไปละ บ๊ายบาย